วันนี้ผมมี Toyota Hilux Vigo นะครับ ปี สองพันห้า นะครับ คันนี้นะฮะ ก็บอกเลยว่าคันนี้มันก็รถเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมรายงานแล้วรีวิวแบบละเอียดนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะ ปี ศูนย์ห้า จดทะเบียนตรงปีนะครับ มี Airbag ด้วยนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมรีวิวให้ละเอียดละเอียดรอบรถเลยว่ารถคันนี้มันจะสวยขนาดไหนนะครับ แล้วก็คันนี้เดี๋ยวผมเปิดราคาตั้งแต่ต้นคลิปเลยละกัน คันนี้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถนะครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนนะครับ ราคานี้ผมจะพาไปรีวิวว่าคันนี้สภาพเป็นยังไง แล้วก็จะรีวิวแบบละเอียดนะครับ เดี๋ยวดูรถถามว่ารถบางเดิมไหมรถบางนะ นะฮะ รถบางอยู่นะครับ เนี่ยโดยรวมก็ยังบางอยู่นะฮะ คือรถเนี่ยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ อันนี้ผมการันตีนะครับ ตัวนี้เป็นท็อปสุดด้วยนะครับ ตัว G ยังไม่เป็น Smart ยังไม่เป็นแชมป์ เพราะว่าตัวนี้อ่าเป็นรุ่นแรกนะครับ เปลี่ยนต่อจากเป็นตัว ดี โฟร์ ดี ดี โฟร์ ดี เนี่ยก็จะมีถึงปี ศูนย์สี่ แล้วก็จะมาเป็นวีโก้เลย คือเปลี่ยนโฉมเลยนะครับ เนี่ยรถบางเดิมนะครับ รถบางเดิมมากนะฮะ อ่ะ โดยรวมโอเค อ่ะ เรามาดูห้องเครื่องด้านหน้าดีกว่านะฮะ ให้ตากล้องมาถ่ายด้านหน้าให้ดูนะครับ แล้วผมรีวิวคันหน้าบ้างห้องเครื่องบ้าง ช่วงล่างเป็นยังไง เสา A เสา B เป็นยังไง รถเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะฮะ เริ่มจากห้องเครื่องเลยนะครับ คันนี้รถหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ รถคันนี้เคลียร์สีมาแล้วรอบคันนะครับ รถเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ รถก็ใช้งานมาบ้างนะครับ ดูจากสภาพห้องเครื่องนะฮะ ห้องเครื่องก็ได้ทำความสะอาดมานะครับ แล้วก็คันหน้าเนี่ยก็คันหน้าเดิม รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับสำหรับคนที่ชอบราคากระบะที่จับต้องได้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ อ่ะ ถ่ายคันหน้าให้ดูเลยนะฮะ คันหน้าตัว R ยังอยู่นะครับ
อายังอยู่ครบ
R ยังอยู่ครบ ตัวเลขก็ยังอยู่ครบ ตัวหนังสือก็ยังอยู่ครบนะฮะ สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะฮะ รถตัว L ยังอยู่ครบนะครับ คันนี้หม้อน้ำเดิมจากโรงงานด้วยเนี่ย ดูละ นี่โลโก้โตโยต้ายังอยู่แต่ซีดไปหายไปเนี่ย รถแอร์เย็น เครื่องดี เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ รถเครื่องดีนะครับ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ คันนี้ เครื่องดี เดี๋ยวดึงแส้น้ำมันเครื่องให้ดู นี่ฮะ เครื่องไม่พ่นไม่ไอครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ อ่ะ ถือว่าใช้ได้นะฮะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ รถเคลียร์สีรอบคันนะครับ ผมแจ้งก่อนนะครับ รถเคลียร์สีรอบคันนะฮะ เพจเพจก็ยังไม่เคยขยับนะครับ ห้องเครื่องเดิมสีห้องเครื่องเดิมนะฮะ สีห้องเครื่องเดิม รถเพจไม่เคยขยับ ซุ้มล้อเดิม เบ้าเดิมนะฮะ อ่ะ เรามาดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังคันนี้ กระบะมีรอยเจาะนะครับ กระบะมีรอยเจาะอันนี้ผมรายงานตรงนะครับแต่รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับอันนี้ผมการันตีเลยนะฮะ กระบะรถกระบะมีรอยเจาะนะฮะ อ่ะ ดูร่องกระบะก่อน
อ่ะเบิ่งกันชัดๆ
ร่องกระบะก็ยังสวยอยู่นะร่องกระบะก็ยังสวยอยู่เพียงแต่แม็กไลเนอร์มันมีร่องรอยการใช้งานคันนี้ต้นทุนมันค่อนข้างสูงนะครับ
อืม
ขายตามสภาพเก็บงานหน่อยแม็กไลเนอร์ไม่แพงครับ แม็กไลเนอร์ไม่แพงจะให้ผมเปลี่ยนให้ก็ได้นะครับแต่ก็จะเพิ่มราคาอีกนิดนึงเล็กน้อยนะฮะ อ่ะเรามาดู รอยอาร์ค รอยอาร์คฝั่งนี้นะฮะด้านขวาของตัวรถนะครับรอยอาร์คก็จะเป็นรอยอาร์คเดิมนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะฮะรอยอาร์คเดิมด้านซ้ายนะฮะ ด้านซ้ายอาจจะมีถอยชนบ้างเล็กน้อยนะฮะ ก็จะมีรอยทำตรงนี้นะฮะมุมนี้เล็กน้อยนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองอยู่แล้วนะครับนี่คือรถทำนะฮะ แต่ไม่หนักครับมาดูฝั่งนี้ ตรงนี้บางนะ ตรงนี้บางอยู่นะฮะฟังเสียง นะฮะฟังเสียงยังบางอยู่นะฮะ นี่ บางอยู่นะครับรถไม่เคยเกิดเหตุมันก็บางอย่างนี้นะครับดูจากข้างในนะฮะตรงนี้เดิมนะ ตรงนี้ยังเดิมอยู่ ร่องเดิมอยู่นะฮะร่องกระบะฝั่งนี้ไม่เคยโดนอะไร นะฮะมีแค่ตรงนี้นิดนึงนะฮะ อาจจะเฉี่ยวชนบ้างเล็กน้อยครับ แต่ไม่หนักครับไม่หนักเพราะดูจากคาน ดูจากคานนี่ฮะตัว L ก็ยังอยู่นะ ตัวหนังสือก็ยังมีอยู่ครับ ตัว A L A R ฝั่งนี้ฝั่งนี้ต้องเป็น A R
เอ อาร์ ใช่ขวา
อ่าด้านขวานะฮะก็ยังอยู่นะครับก็ถือว่ารถ ก็ยังได้อยู่นะฮะ อ่ะโอเคครับรถโดยรวมโอเคครับกันชนก็ยังพอสวยงามอยู่นะฮะ
ดูกันสวยๆคันนี้
กันชนใช้ได้อยู่นะ กันชนใช้ได้อยู่ รถไม่เคยปีนนะครับไม่เคยไม่เคยปีน
ไม่เคยง่วงไม่เคยหงาย
เออไม่เคยหงายไม่เคยคว่ำนะครับไม่เคยปีนแน่นอนนะครับภาษาบ้านเรานะครับ อ่ะอันนี้
ดูเม็ดอาร์
สวยนะเม็ดอาร์คยังเดิมอยู่ เม็ดอาร์คสวยครับ ฟิล์มติดใหม่รอบคันว่าคันนี้
รอบคันครับผมเป็นคนติด
เนาะ เป็นคนติดเองนะเออฟิล์มติดใหม่รอบคันนะครับระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับมาดูแผงประตูนะครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีร่องรอยการใช้งานบ้างตามอายุรถนะฮะ นี่ร่องรอยการใช้งานก็มีบ้างนะครับ รถโดยรวมก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะฮะ เบาะนะครับทรงก็ยังดี เบาะทรงดีนะครับนี่สติกเกอร์กันยังยังมีครบอยู่นะ รถเดิมนะครับรถเดิม เพียงแต่ว่ารถมันเคยทำสีมาแค่นั้นเอง
ใช่ดูเป็นอาร์หน่อยดิ
นะ นี่เม็ดอาร์คก็ยังอยู่นะฮะเม็ดอาร์คยังเดิมอยู่นะครับอันนี้รายงานตรงเนาะ ตัวนี้ออปชั่นนะครับ เดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คฝั่งนู้นก่อน ถ่ายเม็ดอาร์คฝั่งนู้นให้ดูนะครับออปชั่นเดี๋ยวดูดูทีหลังก็ได้ เม็ดอาร์คฝั่งนี้นะครับ เม็ดอาร์คฝั่งนี้อ่ะเม็ดอาร์คเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับรถไม่เคยชนหนักแน่นอนนะครับ นี่การันตีเลยนะครับ ถ่ายแบบเปิดใจครับถ่ายแบบสดๆนะครับให้ลูกค้าดูเลยนะครับ ให้ลูกค้าได้รับชมกันแบบสดๆเลยภายในคอนโซลสวยไหมถ่ายดู ถ่ายดูเลยครับถ่ายดูเลย คอนโซลค่อนข้างจะใช้ได้นะฮะรถคันนี้เดี๋ยวดูเลขไมล์ก่อนนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน นะครับอ่ะให้ตากล้องถ่ายดูก็ได้ครับ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับคันนี้เป็นไมล์แท้ด้วยจากโรงงานนะครับเป็นไมล์แท้นะไม่เคยกลับไม่เคยกอนะ
อย่าไปนู่น
อ่ะมาฝั่งนี้ก่อน ออปชั่น เรามาดูออปชันนะครับออปชันคันนี้มีอะไรบ้างกระจกไฟฟ้านะครับตัวนี้ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวท็อปนะครับย้ำอีกทีเป็นตัวท็อป G นะครับก็จะมีแอร์แบ็กด้านหน้านะฮะฝั่งคนขับให้หนึ่งลูกนะครับแล้วก็ระบบแอร์ใช้งานดีเกียร์ เกียร์นุ่ม
เคนนิ่ม
เอ้ยเกียร์มันเปลี่ยนบูทมาแล้วป่ะ
ใช่
เออเกียร์รู้สึกว่าจะใหม่ๆ
แต่แต่เข้าง่าย
เข้าง่ายใช่ไหมเออเนี่ย
ใช่
เกียร์เข้าง่ายครับเกียร์เข้าง่าย กระจกไฟฟ้า test กระจกไฟฟ้าก่อน นี่ใช้งานได้ครบครับลื่นสองข้างนะลื่นทั้งสองข้างครับ ลื่นทั้งสองข้างโน่นดูฝั่งนู้นก่อน นี่กระจกไฟฟ้าลื่นนะครับลื่นทั้งสองข้างเลย อ่ากระจกปรับข้างไฟฟ้าเดี๋ยวผมให้ดูกันใช้ได้ปะวะ
ได้ใช้ได้
นี่กระจกปรับข้างไฟฟ้าใช้งานได้นะครับ
นี่ดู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 
ปรับได้ครับ
นี่นะ
ฝั่งนู้นก็ได้เนาะ
ได้หมดเลย
อ่าโอเคฝั่งนู้นก็ได้ครับฝั่งนู้นได้อันนี้รายงานตรงเลยนะครับแบบละเอียดเลยนะฮะรถสตาร์ทง่ายนะ นี่สตาร์ทติดละ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับคันนี้ สามจุดศูนย์ แท้นะครับ แอร์
เย็น
แอร์เย็นนะ เออคอมแอร์นุ่มคอมแอร์ไม่ดังนะ ลูกล่องหน้าเครื่องก็ไม่ดังคันนี้ติดฟิล์มใหม่รอบคันนะครับดูฝ้าเพดาน ฝ้าเพดานเป็นไงฝ้าเพดานสะอาดนะ
ซักครับผมซักเองครับ
อันนี้ก็ซักเรียบร้อยแล้วนะครับทำความสะอาดภายในให้เรียบร้อยนะฮะทำได้เท่าที่ทำนะครับอันนี้ผมรายงานตรงนะครับขายรถจริงนะครับ ขายรถจริงภายในก็พอใช้ได้นะครับผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ครับล้อไม่ตรงรุ่นนะเป็นล้อติดตั้งมาจากประดับยนต์นะครับ ยางก็พอใช้ได้นะครับ ยางปีอะไรวะเนี่ย ยางปี สองพันสิบแปด นะครับสี่เส้น
ห้า
โอเคครับคันนี้นะครับผมก็รีวิวละอันนี้เดี๋ยวอันนี้ของเดิมนะ
ทิวไม่เคย
นี่นี่อันนี้ของเดิมจากโรงงานนะคือจริงๆอ่ะถ้าการมองรถมือสองนะครับอันนี้ผมให้ความรู้อีกรอบนึงนะฮะอีกอย่างหนึ่งเลย ตรงนี้ต้องเดิมนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนมาเนี่ยลดราคาไม่มีแน่นอน อันนี้คือของเดิมนะ
ฝาโปรงก็เดิม
สกปรกหน่อยไม่เป็นไรครับ ดูรถมือสองให้ดูตรงนี้เลยด้วยในส่วนหนึ่งนะครับคันหน้าอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ อ่ากันร้อนฝากระโปรงเนี่ยตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันในการเลือกซื้อรถมือสองนะครับดูว่าของเดิมแท้จากโรงงานหรือเปล่านะครับแล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะ
มี toyota ด้วย
ฝากระโปรงเดิมจาก Toyota ครับสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะครับดูด้านขวาด้านซ้ายของตัวรถนะฮะนี่สติกเกอร์มอกนะครับจากโรงงานนะครับแล้วก็สติกเกอร์บอกน้ำยาแอร์นะครับ ว่าน้ำยาแอร์ของคุณเบอร์อะไรนะครับอันนี้แล้วก็สติกเกอร์ด้านหน้าคันหน้าก็ยังอยู่คันนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะฮะ ระบบเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะครับเฉพาะตัวท็อปของรุ่นนั้นๆนะครับปี สองพันห้า นะครับอ่ะย้ำนะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Vigo นะฮะตัวแรกนะครับปี สองพันห้า จดทะเบียนตรงปีนะครับเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับเป็นตัว G ท็อปสุดของรุ่นนะฮะอ่ะคันนี้นะครับผมเปิดราคาอีกรอบนึงนะฮะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครอยากจะดูรถมาดูที่หน้างานก่อนได้นะครับ ดูรถดูที่หน้างานก่อนผมรายงานตรงรถเก็บสีมาแล้วหนึ่งรอบนะฮะรอบคันนะครับผมบอกก่อนนะเก็บสีมาแล้วรอบคัน แต่รถไม่เคยปิ้นนะไม่เคยคว่ำแน่นอน
เคยไง
เออไม่เคยหงายท้องแน่นอนนะฮะโดยรวมโอเคครับไฟตัดหมอกใหม่นะครับ
โอ้หุ่นจังเลยครับอันเนี้ย
หุ่งหุ่งแปลว่าอะไรวะ
สว่างครับ
<laughs> ไฟตัดหมอกใหม่ครับเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะ ไฟตัดหมอกเปลี่ยนให้ใหม่
ตั้มเปลี่ยนเองกับมือ
นะฮะ เออเปลี่ยนเองกับมือฟิล์มใหม่รอบคันคันนี้ก็เก็บงานมาบ้างพอสมควรนะครับเพราะว่ารถมือสองรถกระบะคือรถบรรทุกนะครับลูกค้าต้องเข้าใจมีการใช้งานเป็นเรื่องปกตินะฮะผ่านผ่านฝุ่นเออผ่านฝนผ่านฝุ่นผ่านร้อนผ่านหนาวมาบ้างเป็นเรื่องปกตินะของรถมือสองนะครับแต่รถคันนี้ไม่ติดน้ำทะเลแน่นอนคันนี้มือเดียววะวะ
ผ่านฝน ครับมือเดียว
อีกสองอีกมือนึงอะ
มือนึง มือนึงเขาค่อยหลังไว้
<laughs> เอ้าพี่เอกมาได้ไงเนี่ย
เอารถมาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์
เอ้ารถคันไหนอีกอะ
บี เอ็ม บี เอ็ม
ปุริพัฒน์
ไป
เนี่ย
ภูริพัฒน์เดินมาครับ
รีวิวอยู่
เดินมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยเขารีวิวรถอยู่เนี่ยเดินมาจากไหนอะพี่
เดินมาจากบ้านเนี่ยดิ
<laughs> ฮะ
มีอะไรหนีเลยพี่
สิบกว่าโล
เอาสรุปรถพังเหรอ
ไม่ได้พังเปลี่ยนน้ำมันเกียร์
เป็นไงเป็นไง บี เอ็ม
มีอะไรหนี
บี เอ็ม เป็นไง
สวยอ่ะ
เออเออ
ฮะ สวยไหม
เออ
เออ
มันต้องทำให้ถึง
<laughs>
เออ
สีสีตรงนี้เพี้ยนบ้างหน่อยนึงเพราะว่าเคยทำมา
เอ้ากระจกแตกเนี่ย
เปลี่ยนนุ่นไงซื้อมาแล้วซื้อมาแล้ว
นู่นกระจกอยู่นู่นซื้อมาแล้ว
เอาโอเครีวิวรถคันนี้ก่อนเข้าเรื่องก่อนเข้าเรื่องก่อน อันนี้ไม่เคยใกล้ทะเลนะ
ไก่ห้วย
ใกล้ห้วยน้อยบ้านผมนี่แหละอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องหนึ่งหกแปด Channel นะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมมีรถแบบนี้มาให้ทุกคนได้ รับชมกันเรื่อยๆนะครับอยากดูรถนะครับเฮ้ยไฟหน้าแท้ด้วยนะดูดูหน่อยก็ได้เอา
เอาโชว์เขาหน่อย
แท้ป่าวะเอ้ยแท้เนี่ย
แท้ดีแท้ดี
แท้แต่มันเก่าแล้ว
ใช่นี่ไฟหน้าแท้
รถมือสองครับเป็นเรื่องปกตินะครับแบตเตอรี่ดีนะฮะเอาโอเคสำหรับคลิปนี้ไปละสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่